ทางทททนะคะจังหวัดนครพนมได้มีการจัด Open House นะคะครั้งที่ เก้า หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะกับความเชื่อความศรัทธาสู่ประเพณีสีสนุกเป็นการเปิดเทศกาลท่องเที่ยวออกพรรษากลุ่มจังหวัดสนุกนั่นเองค่ะ โดยทางทททนะคะสำนักงานนครพนมค่ะที่ถนนสุนทรวิจิตรค่ะอำเภอเมืองนครพนมนางรณิดาเหลืองทิติสกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานค่ะในกิจกรรม ที เอ ที นครพนม Open House ครั้งที่ เก้า หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งความเชื่อความศรัทธาสู่ประเพณีสีสนุกเป็นการเปิดเทศกาลการท่องเที่ยวในช่วงของออกพรรษาค่ะกลุ่มจังหวัดสนุกเชิญนักท่องเที่ยวมาร่วมการเดินทางมาสัมผัสกับบุญใหญ่ประจำปีงานประเพณีออกพรรษาในพื้นที่ของกลุ่มจังหวัดสนุกซึ่งมีจังหวัดอะไรบ้างนะคะก็จะมีทางจังหวัดสกลนครนครพนมรวมถึงจังหวัดมุกดาหารด้วยนะคะโดยภายในงานเองค่ะการเปิดงานในครั้งนี้นะคะที่ทางสำนักงานทททได้มีการจัดขึ้นที่ตึกเหลืองสไตล์โคโลเนียลนะคะติดกับริมแม่น้ำโขงมีการประดับประดาสวยงามเลยค่ะของอาคารสำนักงานนะคะด้วยแสงระยิบระยับจากดวงไฟรวมถึงเรือไฟโบราณจำลองนะคะอย่างสวยงาม ให้เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวของทางจังหวัดนครพนมในช่วงของเทศกาลออกพรรษาโดยก็มีการเปิดให้นักท่องเที่ยวค่ะได้มาถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนะคะในช่วงของวันที่ สี่ ที่ผ่านมาจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเลยโดยก็มีนายนิวัฒน์ค่ะเจียววิริยบุญญาค่ะนายกเทศมนตรีเมืองนครพนมรวมถึงพันตำรวจโทพร้อมศักดิ์รัตนดีรองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมืองนครพนมพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการพนักงานเจ้าหน้าที่ทั้งภาคเอกชนสื่อมวลชนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้อย่างคึกคักเลยค่ะ
ครับนอกจากนี้เองนะครับนางสาวเสาวณีคนกล้าครับผู้อำนวยการทททสำนักงานนครพนมนะครับก็ได้มีการแถลงแผนการตลาดการท่องเที่ยวปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์เชิญนักท่องเที่ยวนะครับเที่ยวงานไหลเรือไฟประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คืองานประเพณีไหลเรือไฟและก็งานกาชาดจังหวัดนครพนมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำหนดจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดณบริเวณศาลากลางจังหวัดนครพนมนะครับแล้วก็ริมฝั่งแม่น้ำโขงเทศบาลเมืองนครพนมซึ่งในปีนี้เองครับนักท่องเที่ยวเนี่ยจะได้ได้ชมกับไฮไลท์การประกวดเรือไฟนะครับสิบสองลำจาก สิบสอง อำเภอจังหวัดนครพนมในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับตื่นตาตื่นใจไปกับแสงไฟนับหมื่นดวงนะครับสว่างไสวงดงามตามลำแม่น้ำโขงนะครับพิเศษสุดแสงแห่งศรัทธาสู่เวทีโลกนั่นเองครับซึ่งทางนี้เองครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทททนะครับได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุน การจัดงานนะครับโดยมีการเชิญสื่อต่างประเทศเดินทางมาร่วมทำข่าวประชาสัมพันธ์อีกด้วยเพื่อยกระดับนะครับให้งานประเพณีระดับสากลให้ก้าวสู่สายตาชาวโลกโดยการนำเสนอแปดเรือไฟพระธาตุประจำวันเกิดผสมผสานนะครับนวัตกรรมแสงสีเสียงแล้วก็ความร่วมสมัยออกแบบแล้วก็ตกแต่งนะครับเรือไฟฟ้าเนี่ยภายใต้แนวคิดเรือไฟพระธาตุประจำวันเกิดก็ได้รับการออกแบบอย่างประณีตนะครับแล้วก็มีความหมายแฝงถึงความเป็นมงคลตั้งแต่ชื่อของเรือไฟนะครับไล่มาจากรุ่งสุริยันนะครับที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองไปจนถึงมิ่งเมืองนครครับที่เป็นตัวแทนของความรุ่งเรืองของจังหวัดนครพนมโดยจะไหลโชว์ตลอดการจัดงานทั้ง สิบเอ็ด วันเลยทีเดียวครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญนักท่องเที่ยวนะคะมาร่วมรับบุญใหญ่ประจำปีในช่วงของเทศกาลออกพรรษา รวมทั้งยังเป็นการออกเดินทางนะคะในการเพิ่มประสบการณ์ท่องเที่ยวที่สัมผัสได้ด้วยตัวเอง จากความเชื่อความศรัทธาของคนในท้องถิ่น จนกลายเป็นงานประเพณีวัฒนธรรมสุดยิ่งใหญ่ ที่มีการสืบกันมาอย่างช้านานเลย โดยที่ไม่ได้มีบ่อยครั้งนะคะ เพราะว่าใน หนึ่ง ปีจะมีการจัดเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นใน สาม พื้นที่จังหวัดสนุกนั่นเอง ซึ่งถือว่าบรรยากาศต้องบอกว่าจังหวัดนครพนมเนี่ยเขาต้องบอกว่าใช้คำว่าเล่นใหญ่ก็ได้นะทุกเทศกาลเลย
เล่นใหญ่ทุกปีครับ ทุกเทศกาลเลย
นะคะ พอได้เห็นบรรยากาศแล้วก็น่าไปสุดๆนะไม่ว่าจะเป็นช่วงของเหมือนประเพณีช่วงที่ผ่านมานะคะเรื่องของการบูชาพญาศรีสัตนคราช
อืม
แล้วก็ตอนนี้อีกประเพณีไหลเรือไฟซึ่งเริ่มไปแล้วนะเมื่อวานนี้
ไหลเรือไฟนะครับ เริ่มไปแล้วเริ่มไปแล้วเริ่มวันที่แปดครับวันแรกแต่ว่าวันวันไหลจริงวันไหลใหญ่ที่คนในพื้นที่เขาเรียกกันว่าวันไหลใหญ่ที่เป็นการรวมเรือไฟทั้งสิบสองอำเภอเนี่ยเรือไฟสิบสองลำจะไหลในวันที่สิบเจ็ดตุลาคมอันนี้ก็จะมีการประกวดด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามีภาพบรรยากาศมาฝากอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะ วันแรกเมื่อวานนี้ อืม ค่ะ อืม อืมใช่ค่ะ
นะครับ